ตอนนี้อสังหาริมทรัพย์ที่ขายอยู่ในตลาดมันก็ไม่น้อย นั้นวันนี้ทำยังไงให้คนเห็นทรัพย์ของเรามากที่สุด
ลงประกาศขายใน ZmyHome ต้นเดือนที่ผ่านมาเพิ่งโอนเสร็จเลยค่ะ ก็สรุปก็คือประมาณ 3 เดือนก็ขายได้เลย
เราก็แบบดีดีดี ก็ ดีชอบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร สวัสดีค่ะ ผกามาศวัฒนาเสงี่ยมจิตนะคะ ก็ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ชื่อพันธวิทย์ ลิ่มศิลานะครับ ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทโจตันนะครับ ก็ตำแหน่งเป็น General Sales Manager ของในส่วน Powder Coating นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอนะคะ ตอนนี้ก็คือทำงานเป็นพนักงานบริษัท แล้วก็โดยส่วนหนึ่งแล้วเรามีธุรกิจส่วนตัวที่รับออกแบบตกแต่งภายในอะค่ะ
โอเคสวัสดีครับ ผมชื่อต้นนะครับ ก็วราวัฒน์พิชยะนะครับ อาชีพที่ทำก็คือซื้อคอนโดเก่านะครับ มา renovate มาปรับปรุงแล้วก็ขายครับ มันอาจจะเริ่มต้นมาจากสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสไปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอสังหาด้วย
แรกก็ตั้งใจจะซื้อเก็บไว้เฉยๆครับ ซื้อมาสักพักก็เลยเริ่มคิดว่าอาจจะทำประโยชน์กับมันได้ยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้เราปล่อยเช่า จากนั้นก็เหมือน เราอยากจะเอาห้องคืนเพื่อขาย เพราะว่าเราแพลนซื้อบ้านอยู่ไกลอะค่ะ ก็เลยอ่ะ คอนโดตรงนี้น่าจะทำเงินได้อะค่ะ ลงประกาศขายฟรีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลง
ที่เนี่ยเขามีราคาเปรียบเทียบให้เราดูด้วยว่าที่อื่นอ่ะ เขาขายกันเท่าไหร่ location นี้หรือโซนนี้ คือข้อมูลในเชิงตัวเลขเขามี support ให้เราอ่ะ
ก็ที่ชอบของ ZmyHome ก็คือได้ดูราคาของทางด้านห้องใกล้เคียง หรือว่าคอนโดใกล้เคียงกันว่าราคาเท่าไหร่เนาะเราไม่ต้องไปเสียเวลาในการ search ต้องไปนั่งดูเว็บไซต์ไปดูแต่ละที่แต่ละที่
ผมว่านะตรงนี้สำคัญมากเลย ตอนนี้อสังหาริมทรัพย์ที่ขายอยู่ในตลาดมันก็ไม่น้อย นั้นวันนี้ทำยังไงให้คนเห็นทรัพย์ของเรามากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปให้คนที่เขามีความต้องการตอนนี้อยู่เห็น โพสต์อย่างเดียวไม่มีใครเห็นหรอกครับ มันจม โพสต์เสร็จมันก็จม โพสต์เสร็จมันก็จม เพราะมันไม่ถูกไปนำไปให้คนที่เขากำลังมีความต้องการที่อยากจะซื้อกำลัง search กำลังค้นหา เขาได้เห็น
เปรียบเทียบจากกำไรที่ขายได้จากคอนโดอะค่ะ กับเงินจากที่ลงโฆษณาแค่ไม่กี่พันมันต่างกันมาก บางคนอาจจะเสียดายไง ไม่รู้ว่าใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า แต่ลองดูก็ไม่เสียหายนะคะ
ได้ผลกว่า
ได้ผลกว่าค่ะ ได้ผลกว่ามาก เราลงที่เป็นโฆษณาหมายถึงว่าเสียเงินใช่ไหมคะกับ
ใช่
ZmyHome อย่างเดียว เราจะเห็นว่ามีใครกดดูคอนโด คอนโดเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะขึ้น pop-up เลยว่า agent คนนี้กดดูห้องไหนบ้าง ตอนแรกเขากดดูห้องอื่นก่อนมันราคา3ล้านกว่ามันแพงกว่าของเราเราก็เลยยิงไปเลยว่าของเราอะราคาถูกกว่าห้องสวยกว่าแล้วก็พร้อมอยู่ แล้วเขาก็โทรมาเลยก็เอาจริงเราแค่อาศัยแค่ wording กระชับนะคะ อย่างเช่นแบบห้องถูกกว่าสวยกว่าพร้อมอยู่แค่นี้มันไม่ได้ใช้คำเยอะแยะเลย
โอ้เมื่อคืนก็นั่งยิง ad ถึงตีหนึ่งตีสองเลยครับ มันคุ้มค่ามหาศาลเลยนะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะฮะแต่ก่อนคนทำการตลาดคือ agent ต้องจ่าย 3%แต่วันนี้ถ้าเกิดเราเอามายิง ad อะคุณประหยัดเงินไปเท่าไหร่ แล้วขายได้เองด้วยอะ
พี่ชอบคำว่าเจ้าของขายเองมากสำหรับตัวพี่อ่ะเพราะว่าพี่ขายเองจริงๆ พี่ก็เลยแบบเออเนี่ย โอเคเลยคำนี้พี่จะมีตลอดการ service ของเขาคือเหมือนช่วยเราแก้ปัญหาพี่คิดว่าคนที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างพี่อ่ะก็ใช้ได้อ่ะชอบนะคะที่นี่ก็ยังแนะนำเพื่อนให้มาใช้ที่นี่
การที่เราวางขายโดยที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะเหมือนผู้หญิงทั่วไปเนาะเหมือนไปซื้อเครื่องสำอางโดยที่ไม่ดูรีวิวอะค่ะ <laughs> เราก็แค่รู้ว่า คนอื่นเขาทำอะไรอยู่ แล้วเรามีอะไรที่แตกต่างจากเขาจากนั้นก็แค่มาทำการบ้านในส่วนของเราคือทำการตลาด ให้มันตรงตามเป้าหมายเท่านั้นเอง
มันคือเงินลงทุนก้อนใหญ่อะมันเป็นล้านน่ะถูกไหมฮะเจ๊งทีก็เจ๊งเป็นล้านน่ะนะเราเลือกผิดเราไม่เรียนรู้ก่อนไม่หาความรู้ก่อนน่ะนั่นคือความเสี่ยงที่สุดเลยครับ